ไปต่อกันที่เรื่องของกล้วยหอมทองครับอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับพื้นที่ตรงนี้เขารวมกลุ่มกันครับเป็นกลุ่มที่ทำการปลูกกล้วยหอมนะครับแล้วก็ทำสัญญาเอาไว้กับบริษัท
ครับ
Pan Pacific Food Corporation ของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็พอผลิตเสร็จปุ๊บก็จะมีตลาดในการส่งออกทันทีก็คือต้องส่งไปที่ญี่ปุ่นแต่ว่าเขาต้องมีเกณฑ์ในการเพาะปลูกกันนิดนึงเพราะว่าคุณภาพของกล้วยหอมเนี่ยต้องได้คุณภาพตามเกณฑ์ของเขาที่สำคัญวิธีการปลูกของเขาก็เป็นการปลูกแบบ การ เลือกเกรดพิเศษนะครับวันนี้คุณจิรวัฒน์ภักดีประธานกลุ่มปลูกกล้วยหอมทองอำเภอระโนด ของจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ไป ที่แปลงปลูกกล้วยหอมของคุณทรงแซ่เอียะอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะฮะก็เป็นสมาชิกของกลุ่มกล้วยหอมทองนาทวีนะครับเพราะเป็นการปลูกกล้วยหอมแบบปลอดสารพิษส่งออกไปที่ญี่ปุ่นครับทำสัญญาซื้อขายเอาไว้กับโครงการในบริษัท Pan Pacific Food Corporation ของญี่ปุ่นนะครับคุณจิรวัฒน์บอกว่า เข้ามาควบคุมดูแลการปลูกกล้วยหอมทองครับล็อตแรกที่แปลงของคุณทรงแซ่เอียะยี่สิบเจ็ดเครือครับจากนั้นพอเก็บเกี่ยวปุ๊บจะตัดแยกออกมาเป็นหวีฮะแล้วก็จะมีการคัดเลือกกันก่อนจะมีการแพ็คส่งไปที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งทางกลุ่มก็มีอุปกรณ์สำหรับการแพ็คอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ครับวันนี้เนี่ยของกลุ่มนาทวีเนี่ยเป็นกล้วยชุดแรกนะครับที่ว่าที่เป็นสมาชิกของ ลาโนดนะครับวันนี้เนี่ยเราพาสมาชิกมาดูการตัดกล้วยเพื่อจะส่งออกทางญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นกล้วยชุดแรกนะครับตรงนี้เนี่ย เฉพาะของกลุ่มนาทวีนะครับเป็นแปลงที่หนึ่งนะครับที่ทำส่งออกนะครับ ล็อตแรกที่ออกนี่ก็เป็นกล้วยเกรด เอ ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจากดูสีสันจากการห่อเนี่ยมันจะลูกออกมาเนี่ยลูกจะสีเขียวอ่อนๆนะครับซึ่งเป็นที่พอใจของตลาดทางญี่ปุ่นมากเลยครับ
ครับอย่างในพื้นที่นาทวีเองนะครับการปลูกกล้วยหอมทองในพื้นที่นี้ก็มีสมาชิกสามสิบคนด้วยกันนะครับอย่างที่คุณนัทเล่าให้ฟังนะครับก็ทำสัญญาเสร็จสรรพกับบริษัทในญี่ปุ่นพร้อมที่จะรับซื้อทุกหวีทุกเครือเลยนะครับก็ถือว่าผลผลิตนั้นค่อนข้างดีเป็นกล้วยหอมทองแบบปลอดสารพิษด้วยนะครับก็เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากพื้นที่อำเภอระโนดนะครับอย่างที่นาทวีตอนนี้ก็มีพื้นที่ปลูกกล้วยหอมทองกว่าหนึ่งร้อยไร่นะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจนะครับของจังหวัดสงขลาและก็หลายพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับตอนนี้ครับ
ครับ